Sebo.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัวอุปกรณ์ในกล่องของตัว Sebo Beru Gen สอง ของเรารุ่นใหม่นะครับว่า มีอะไรในบ้างมีอะไรในในในชุดให้บ้าง แล้วก็ เชื่อมต่อการใช้งานครั้งแรกเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างแรกเลยพอเราได้ตัวเครื่องมาแล้วนะครับเนาะก็จะมีในส่วนของตัวชุด ยู เอส บี ตรงนี้ครับผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับก็แนะนำสำหรับชาร์จครั้งแรกเนี่ยอยากจะให้ชาร์จก่อนใช้นะครับไว้สักประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ยใช้กำลังไฟไม่เกิน ห้า โวลต์เท่านั้นนะครับ ชุด เจาะยึดติดตั้งนะครับชุดรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ ชุดตัวสายสำหรับต่ออะแดปเตอร์ต่อตรงนะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษในการต่อตรงด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่อยากจะเอาตัวเครื่องเนี่ยนะครับต่อตรงใช้ไฟฟ้าตลอดเวลานะครับ แต่ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นตัว chamber นะครับผมเอาไว้ ใช้งานเมื่อเวลามีคนกดกดปุ่มนิ้งหน่องนะครับไอตัวนี้ในบ้านก็จะร้องนะครับผมก็จะมีให้อันหนึ่งนะครับการใช้งานก็เสียบปลั๊กเอาไว้นะครับผม ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการเชื่อมต่อการใช้งานนะครับที่เราต้องเตรียมเลยก็คือว่าตัวตัวไขควงนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าบางที นะครับไม่มั่นใจว่าฟังก์ชันมันอะไรยังไงในกล่องก็ จะมีคู่มือด้วยนะครับก็สามารถดู สามารถดูดูประกอบได้นะครับ อ่าก็จะมีไขควงนะครับผมให้เรานะครับพลิกตัวเครื่องมาด้านล่างนะครับแล้วเราก็ไข นะครับไขออกมา ไขมาเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้ นะครับการถอดฝาหลัง นะครับอันนี้จะเป็นกาว สาม เอ็ม นะครับก็คือลอกใช้งานได้เลยหรือจะเจาะยึดก็แล้วแต่นะครับ ฝาตัวเครื่อง ได้ตัวเครื่องมาแล้วนะครับผมหลังจากเราชาร์จนะครับอันนี้เป็นช่องชาร์จนะฮะมันจะมีจุกยางด้านในครับก็ให้เราเปิดนะครับผมจะเห็นจะมี สวิตช์ on off นะครับแล้วก็เป็นช่องใส่ micro เอส ดี card เวลามีคนมากดนิ้งหน่องนะครับผมเขาก็จะบันทึกลงการ์ดนะครับ ทีนี้เราจะมาเชื่อมต่อก็ให้เราเปิดสวิตช์ครับผม เปิดสวิตช์ไปแล้วเราจะเห็นเป็นไฟสีแดงกระพริบนะครับสีแดงกระพริบเนี่ยเป็นไฟสัญญาณบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยกำลังรอเชื่อมต่อนะครับทีนี้มาที่มือถือของเราครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เนี่ยจะใช้แอปเดียวกันนะครับเครื่องจะใช้ชิปเซ็ต Tuya นะครับแต่ที่เราแนะนำก็คือจะเป็นแอป Smart Life นะฮะ ต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็เปิดบลูทูธไว้นะครับจะใช้ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไม่ได้นะครับ ก็คือ เข้าไป Smart Life นะครับสมัครล็อกอินอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กดบวกมุมขวาบนนะครับกดบรรทัดแรกเพิ่มอุปกรณ์ถ้าแอปมีการสอบถามว่าต้องการอนุญาตให้การใช้งานแอป ยังไงบ้างก็ให้ตอบตกลงทั้งหมดนะครับถ้าเราไม่กดตกลงบางทีใช้งานเดี๋ยวแอปมันจะเด้งนะครับ เข้ามาแล้วเลือกทางซ้ายนะครับไปหาหัวข้อนะครับผมตัว ตัวอุปกรณ์นะครับตัวกล้องและล็อกนะครับกดคลิกหนึ่งครั้ง นะครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับ เราจะเห็นตัวไอคอนเนี่ยที่เขียนว่า Smart Doorbell นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ กดยอมรับเงื่อนไขการใช้งานกดถัดไปครับ กรอกรหัส Wi-Fi ทุกอย่างให้เรียบร้อย กดถัดไปครับ เราจะได้ คิว อาร์ มา หนึ่ง ชุดนะครับ ให้เอาตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องกับตัวมือถือเนี่ยส่องเข้าหากันนะครับ ประมาณนี้ ได้ยินเสียงติ๊ดนะครับ กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ครับหนึ่งครั้ง นะครับ จะใช้เวลาในการเชื่อมต่อไม่เกิน สอง นาทีนะครับ จะเห็นว่ามีการนับถอยหลัง นะครับผม นะก็ ก็ พร้อมใช้งานแล้วครับผม เราจะตั้งชื่อหรืออะไรก็เข้ามาตั้งได้นะครับ อันนี้เราจะกดถัดไปครับผม ตัวเครื่องก็จะโหลดนะครับ หน้า ยู ไอ ขึ้นมาครั้งแรกจะนานหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีทริคเล็กๆนะครับ แนะนำสำหรับลูกค้าที่อยากจะให้ latency ในการทำงานของตัวเครื่องดีขึ้นนะครับผมก็ให้ปรับ Streaming Protocol จาก เอช ดี นะครับ ให้กดคลิกหนึ่งครั้งให้เป็น เอส ดี นะครับ Bitrate มันจะลดน้อยลงแต่ Delay มันจะน้อยครับผม ครับอันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ขอบคุณครับ